ก็ขอสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ที่ ติดตามช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่านะครับวันนี้ บ่าวนิดก็จะมาแนะนำ วิธีการปลูกมันแกวม่วงหวานโอกินาวานะครับสำหรับผมปลูก ไว้นี่ก็ไม่มากนะครับ ที่มองเห็นข้างหลังก็ปลูกไว้ให้เป็นแบบว่าให้ได้ขุดให้ได้ลูกได้หลานได้เอาไปเผาไฟ เราก็ต้องมีวิธีการปลูกนะครับเพื่อให้ได้ผลผลิตนะครับ มันแกวม่วงหวานโอกินาวาเนี่ย อายุของเขามีอายุแค่สามเดือนนะครับลงวันนี้นะครับเก้าสิบวันต้องขุดไม่ขุดแมลงก็จะเจาะ ทำให้ ผลผลิตเราเสียหายนะครับบางท่านอาจจะทิ้งเลยไปไม่ได้นะครับอันนั้นไม่ได้ นะครับแล้วก็รสชาติจะไม่อร่อยนะครับ
คืนเดียวนะครับ ใช้เวลาคืนเดียวออกงอกออก
สำหรับ วิธีการและขั้นตอนของการปลูกเราจะทำยังไงนะครับบางท่านอาจยังไม่ทราบนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำเทคนิคและวิธีการปลูกตามไปดูกันเลย อันดับแรกเราก็ ทำร่องนะครับยกร่อง นะครับโดยการที่ใช้ฐานเจ็ดก็ทำได้นะครับ คือก็ไม่ต้องสูงมากเท่าไหร่ นะครับสำหรับ ร่องมันแก้ว นะครับมัน หัวมันก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่หรอกนะครับ นี่นี่ฮะ เบาๆไป นะครับ ยิงยาวไปเลย นะครับก็ได้หลายหลายร่องเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะหา ต้นพันธุ์มาปลูก นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้เอ่อ เขาเรียกว่า มันไม่ต้องเลยเวลานะครับเพราะว่าเราปลูกแบบธรรมชาติ เราไม่มีการรดน้ำ นะครับ เราต้องอาศัยธรรมชาติให้มากที่สุด นะครับ นี่ฮะ เอากันอย่างนี้เลย
นี่ก็เป็นยอดพันธุ์มันแกวม่วงหวานโอกินาวานะครับ ผมก็จะใช้อยู่ประมาณสามกระสอบนะครับใช้เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ก็ได้พันธุ์มา
เมื่อเราได้ยอดมันแก้วมาแล้วนะครับขนาดนี้ แล้วเราก็ไปปลูกนะครับเอาลงประมาณข้อเดียวนะครับส่วนหัวมันแก้วก็จะขึ้นในนี้เลย นะครับใช้เวลาปลูกอยู่สามเดือน นะครับเดี๋ยวเรามาปลูกกันเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะปลูกเลยนะครับ ปลูกก็ไม่ยากครับเสียบลงไปเลย นะครับเสียบจึ๊กลงไปนี้เลยนะครับเสร็จ ห่างกันประมาณหนึ่งคืบ
ไปปลูก
อีก สิบห้าวันเราก็จะใส่ปุ๋ย นะครับ สามเดือนแล้วก็จะ
สู้เห็นชัดๆ ขอไป ช่วงหัวมันหลายค่ะ ปลูกต่อไปเรื่อยๆยอมไปฟัง รอเบิ่ง
ได้สองเที่ยปอดปกติได้ห้าเที่ย ปอดแข็งแรง ได้สิบเที่ยปอดแข็งแกร่งแบบว่าคนที่ฮอดสิบเที่ย
ครับ สำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับหันมาดูทางนี้ นะครับก็เป็นเสร็จเป็นอันว่าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปลูกมันแกวหวานม่วงโอกินาวา ก็ได้เหงื่อครับได้เหงื่อ นะครับ เราเกษตรกรนะครับ สู้ไปด้วยกัน นะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้บ๊ายบาย